สบายดีบ่าวอ้อม
สบายดี
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีคร
มื้อันี้บ่าวอ้อมก็มีความปลื้มปิติใจนะครับ
บ แม่น
มาเข้าแถวเนาะมาเข้าแถวแล้วก็สร้างระเบียบวินัยเพื่อจะ รับอาหาร
รอ พระราชทาน
รับอาหารพระราชทานเนื่องในวันสำคัญของปวงชนชาวไทย
แม่น คืออ่า
นะฮะ
ง่าย ๆ ก็คือวันแม่เนาะ
วันเม
แม่น
วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบรมราชินีนาถนะฮะ อ่า อ่าพระชนมพรรษาชินีนาถพระบรมราชินี พันปีหลวงของปวงชนชาวไทย
ครับ
บ่าวอ้อมก็มีความปลื้มปิติใจตอนนี้เขาแถวเนี่ย
แม่นต้องต่อแถวเดะ
ไม่เนาะพี่น้องเนาะ เบื้องหน้าบ่าวอ้อมเป็นประสบนิกรของคนไทยนะครับต่างพร้อมใจกันมาเพื่อจะมารับอาหารพระราชทานเพื่อเป็นมงคลของชีวิตนะฮะ นับว่าเป็นบุญและเป็นความโชคดีของแรงงานลาวอย่างบ่าวโบบ่าวอ้อมนะครับ ในอ่าตื่นแต่เช้ามาดิมาเข้าแถวเนี่ยเป็นแถวยาวเด้แถวยาวแต่รวดเร็วนะ
เช้าเลย รวดเร็ว
ประเทศไทยคนไทยเพิ่นจัดระเบียบนะครับในการ อ่ารับอาหารพระราชทานเพิ่นจะบ่ให้อ่าปวงชนเพิ่นรอนานในบ่าวอ้อม
แม่น นานก็ต้องรอ เพราะว่าต้อง อ่า ตามคิวนายโบ้นะ เพราะว่าเราสิแย่งคิวเข้าไปมันก็บ่แม่นนะ
บ่ถูกต้อง
แม่น มันบ่ถูกต้อง
สิ่งที่บ่ดีบ่อยากให้เฮ็ดนะ
แม่น
ก็ฝากถึงพี่น้องบ้านเฮาเนาะถามมาค่ะมารับอาหารพระราชทานก็ต้องสร้างระเบียบวินัยอย่างเช่นนี่
แม่นๆ
เพิ่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะเป็น
เพราะว่าอาหารเพิ่น เพิ่นมาจัดโรงทานนี่หลายอยู่แล้วนะ เพียงพอกับคนที่มาต่อคิว อ่า รับอาหารก่อนเหลืออยู่แล้ว
เหลืออยู่เด้ เหลือเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ
จักพักหนึ่งเพิ่นจะเอาไปแจกอีกเดะ
โอ้โห อันนี้ทักทายสำบายดีไอ้บ่าว บ่าวมิตร มื้อนี้จะมาเฮ็ดหยัง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวโบวันนี้มา อ่ารับข้าวกล่องพระราชทาน
โอ
ก็ถือว่าเห็นปวงชนชาวไทยก็มากมายเนาะแต่ว่าก็ก็จะมีเอ่อพม่าหลายชนชาติเนาะพี่น้องเนาะมันบ่ได้บ่ได้แบ่งแยกชนชั้นนะสามารถมาอ่าต่อคิวพี่น้องเนาะ
้
เขารับข้าวกล่อง
มื้อนี้รับเมื่อฝากครอบครัวนำเด้อ
ฮะ
มื้อนี้รับไปฝากครอบครัวนำ
โอเคโอเค
เป็นอาหารที่เป็นมงคลของชีวิตเด้อมื้อนี้
ครับ อ่า
เอาพี่น้องให้รอถาจะข้าวเนาะบ่าวโบจะย่างเข้าไปแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศนะคลิปก่อนหน้าที่บ่าวโบเคยมาเนาะพี่น้องเนาะเป็นความปลาบปลื้มใจของตัวเองนะที่ได้มีโอกาสมารับอาหารนะครัวพระราชทานของในหลวงนะครับเมื่อยี่สิบแปด เดือนเจ็ดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่
ยี่สิบแปด
เอ่อวันที่
ยี่สิบแปด
วันที่สิบสองวันนี้วันที่สิบสองเดือนที่แล้วสิบแปด
สิบสองที่แล้วยี่สิบแปด เนาะ
สิบสองสิงหานะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีพันปีหลวงของปวงชนชาวไทยเนาะพี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆนะครับมื้อนี้ก็ตั้งใจมาเลยเด้อมื้อนี้ ก็จะเป็นแถวยาวเลยนะครับยาวก็ถือว่าทุกคนก็ต่างตั้งใจนะครับเพราะว่าเป็นมหามงคลของชีวิตนะฮะนี่แหละพี่น้องครับประเทศไทยนะครับประเทศไทยเพิ่นมีแต่ให้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเฮาแรงงานลาวก็ถือว่าอาศัยบนพื้นแผ่นดินไทยนะครับมีความปลาบปลื้มปิติใจนะครับสิ่งไหนที่บ่ดีก็บ่ควรเฮ็ดบ่ควรเรียกร้องเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าได้ส่ำนี้ก็เพียงพอแล้วนะฮะอ่ะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของของของบ่าวโบเองเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้มาหมุนเวียนบรรจบอีกเทื่อหนึ่งอีกที่หนึ่งณตอนนี้นะครับบ่าวโบก็ถือว่าเข้าแถวสร้างวินัยนะครับก็ถือว่าจะอ่าได้ถึงเวลาเข้าไปในอ่ามณฑลท้องสนามหลวงแล้วครับพี่น้องครับเป็นแถวที่ยาวเหยียดเกือบๆสองกิโลเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นปรารถนานะฮะอยากจะได้นะครับอ่าอาหารพระราชทานที่เป็นมงคลชีวิตของเราก็ต้องอ่าใส่ความมุ่งมั่นนะฮะอดทนนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับนี่ก็ถือว่าดีใจและก็อยากให้ภาพนี้ออกสื่ออ่าไปทั่วโลกเลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีแต่ให้กับให้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เพราะว่าเป็นมื้อที่สำคัญนะครับบ่ว่าสิเป็นการเข้าชมวัดพระแก้วนะครับเพิ่นก็ถือว่าอ่าอนุโลมมื้อนี้ให้เข้าชมฟรีนะครับบ่ว่าสิเป็นเชื้อชาติใดชนชาติใดมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ถามเด้เฮาว่าเฮาเป็นคนชาติใดนะเพิ่นจะให้เฮาอย่างเดียวแนวลองถามเบิ่งไปแล้วเพิ่นสิถามว่าเฮาเป็นคนชาติใด
บ่ถามเลย
มาถามเลยเพิ่นก็ให้ด้วยความที่แบบแบบอยากให้เนาะ
แม่นบ่ถามซ้ำ แม่นด้วยแบบน้ำใจ
นี่แหละ นี่แหละคือประเทศไทยนะสิ่งที่อยากจะสื่อถึงคนทั่วโลกได้เห็นแล้วก็สื่อถึงแรงงานลาวเฮาเนาะถามแรงงานในเมืองไทยน่ะจงสำนึกถึงนะฮะถึง
นะ บุญคุณเนาะ
บุญคุณของแผ่นดินไทยนะ
ยาวบ่
ถอดใจแล้วบ่
บ่บ่ถอดใจเลย
บ่ท้อบ่ท้อง่ายๆฮะ
ต่อแถวยาวจักกิโลเมื่อกี้นี่
ก็กิโลบ่
อุ้ยคุณน่ะต่อแถวยาวเลย
กิโลหมดแล้ว กิโลหนึ่งพู้นแหละบ่มีคำว่าถอดใจนะมีแต่รออย่างเดียว <laughs> เพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวเดะสิได้อ่ามารับกับข้าวพระราชทานนี่บ่ง่าย
บ่ได้มีทุกวันบ่ได้มีทุกมื้อนะฮะโอกาสแบบนี้บ่ค่อยสิมีได้แล้วพี่น้องเอ๋ยนะตอนนี้บ่าวโบแล้วก็บ่าวอ้อมแล้วก็บ่าวมิตรก็ถือว่าได้อ่าก้าวเข้ามาสู่นะครับมณฑลท้องสนามหลวงนะครับจะเห็นเต็นท์นะครับเต็นท์ที่อ่าเป็นครัวพระราชทานเนาะพี่น้องเนาะตามป้ายเพิ่นก็อ่าได้ติดไว้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เข้าแถวนะครับรอรับอาหารที่อ่ามีคุณค่าทางโภชนาการเนาะพี่น้องเนาะเป็นอาหารที่บอกไว้เลยว่านะครับพระราชทานเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าแค่แค่คำว่าพระราชทานจากจากอ่าอ่าพระราชินีนี่ก็ถือว่าโอ้โฮปลาบปลื้มปิติใจเนาะพี่น้องเนาะเฮาควรจะกินอาหารให้คุ้มค่าในใจอะบ่อยากกินเลยพี่น้องเอ้ยอยากจะเอาไปเก็บไว้แต่ด้วยความที่อาหารเนาะมันก็มีอายุของอาหารเฮาเฮาต้องกินนะครับเพื่อเพื่อให้เป็นมงคลของชีวิตนะเอาเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ๋ย นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะพี่น้องของสถานที่ที่เป็นครัวนะครัวพระราชทาน นะครับ อันนี้คือ ปวงชนชาวไทยเนี่ยครับ
น้ำใจของคนไทย
ที่มาเข้าแถวนะครับเพื่อจะ รับอาหารพระราชทานนะครับ
ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ
รู้สึกขนลุกเลยเนาะพี่น้องว่าผมก็รู้สึกขนลุกเลยก็รู้สึกปลาบปลื้มตัวเองเลยนะฮะ ในอ่ามา
คิวกันมาครับผมนะ
งานสำคัญนะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ไทยหรือว่าคนใดเนาะเขาก็ไปต่อคิวมา
เข้ามาแล้วครับพี่น้องครับนี่เป็นจะเป็นอาหารนะครับเป็นบรรยากาศของภายในเต็นท์นะครับ
ไม่
โอ้โหแนวนี้คือความปลาบปลื้มปิติเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยบาโบรู้สึกว่าขนลุกเนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้เห็นนะครับอันนี้ป้าได้ไอติมมา
นี่ไงไปเอาเขาปิดแหละ
นะ
กินเนี่ย แล้วเขาปิดแล้วอ่ะ
อ๋อ
ถ้าอยากกินที่นี่ก็เลยเข้าเนี้ย
อาหารมีแต่อาหารแบบอาหารสะอาดเนาะพี่น้องเนาะถูกหลักอนามัย อันนี้ก็จะเป็นเครปนะครับ
ไอติมอร่อย
ป้าอร่อยไหม
อร่อย
มานี่กี่ครั้งแล้ว
มาทุกครั้ง
มาทุกครั้ง อืม อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับ
รับเลยค่ะสองแถวนะคะ รับเลยค่ะ รับแล้วเดินเลยนะคะ
อันนี้ข้าวเหนียว
รับเลยนะคะ รับเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
รับเลยนะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่จะเป็น ขาหมูนะครับพี่น้องครับ
ขาหมู
อาหารมีแต่อาหารดีๆทั้งนั้นเลยครับ เชลโซนซิมนะครับร้านข้าวขาหมูเพลินพุงนะครับ บาโบก็ถ่ายภาพบรรยากาศด้านในนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับอันนี้ก็จะได้ ข้าวเหนียวไก่ย่างมาแล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้องครับ โอ้ นี่แหละคือน้ำใจของประเทศไทยพี่น้องนะฮะน้ำใจของคนไทย ด้วยความปลาบปลื้มใจหลายหลายนะครับ นี่คือหม้อก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เยอะแยะมากมายนะครับรับรองว่าไม่ ไม่ต้องรอนานแซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ
ถ้าไม่ถ้าไม่กินก๋วยเตี๋ยวพี่ยังไม่มาถึงสนามหลวงนะ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย โอ้โหเสียงอยู่ใสเสียง <laughs> ขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณนะครับ นี่เลยครับบริการด้วยความปลาบปลื้มยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
ไก่ย่างอ่ะ
นี่เลยครับเป็นภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะเป็นความปลาบปลื้มปิติยังครับไม่มีถือมือถือเลยตอนนี้เยอะแยะมากมายเลย กินไม่หวาดไม่ไหวนะขอบคุณคนไทยนะครับขอบคุณเมืองไทยขอบคุณพระราชินีนะที่ทรงมี อาหารที่ บอกกันเลยว่าถูกคุณค่าเลยนะครับ นี่เลยขอฝั่งนี้เลย เดี๋ยวนี้อันนี้จะเป็น อันนี้คืออะไรเอ่ย ขอบคุณขอบคุณนะครับ
อันนี้ไม่ไม่มีพริกเลย คนละจานนะคะ
นี่นะครับเราได้นี่เราก็อิ่มแล้วครับ นี่เลยครับ ขอบคุณครับ ได้มาแล้วครับ บ่าวอ้อมได้อะไรบ้าง
โอ้ยได้สองอย่างเลย
สองอย่างเลย
แม่นแต่ยังบ่เบิดเด้โบ้
กินไหนอิ่ม ยังเอาเบิร์ด
ยังบ่เบิดยังมีเพิ่นแจกน้ำอีกเด้
แจกน้ำอีกเอาเดี๋ยวไปรับน้ำกันเนาะไป
แม่น จนบ่มีอันแนวถือเลยนี่
โอ้โหได้เยอะแยะมากมายเลย กินเบิร์ดบ่ล่ะ บ่าวเมียดโอ้โหยิ้ม
ใช่ไหม กินบ่เบิดแต่พี่น้อง
ยิ้มได้ยิ้มเลย เบิกบานใจเลย
ดีใจแฮงเลยสุดปะ
นี่แหละคืออาหารพระราชทาน
ก็คือมิติ คือมิติ
เพราะชีวิตนี้คือเราจะ กินให้
นี่เลย คนก็ได้กับข้าว
มีคุณค่าและอิ่มอร่อย
นี่แหละเนาะ
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น
แม่น
ทหารนะครับทหารที่เดินเข้ามานะครับ
คนไทยคนไทยเด้ได้ร้อยเดียวพี่น้องพี่น้องได้เขาพ้อง
นี่มีน้ำด้วยครับพี่น้องครับ ป้าอ้อมรับน้ำด้วย
ตัวไม่เป็นตัวพระราชทานเนาะที่เอาก้อนซอย มีหลายพี่น้อง
นี่คือทหารนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นขนมนะครับ โอ้โหพี่น้องเลยนะฮะนี่แหละคือประเทศไทยนะครับสิ่งที่บ่าวโบ้อยากให้เห็นนะครับวันนี้รับอาหารนะครับ รับอาหารด้วยความปลาบปลื้มปิตินะครับ บ่าวโบ้เองก็จะเดินออกไปนะครับเมื่อรับอาหารแล้ว นี่เลยครับ
จุดที่ห้า เราเข้าหลับก็ดี
เดี๋ยวเราวนออกไป
มันจะไปเอาหยังต่อ
ไป ฝั่งนี้เลยครับเราจะออกฝั่งนี้ โอ้นี้โอ้โทษครับ นี่คือแถวยาวเลยนะครับ นี่เลยเดี๋ยวเราจะไปนั่งนะฮะนั่งกินอาหารให้อร่อยนะครับมีโต๊ะนะครับมีโต๊ะให้นั่งนะครับ โอ้โหนี่ จะมีโต๊ะด้วยมีโต๊ะให้นั่งด้วยเอ้า คนนี้ยังไงเอ่ย
คือร้าย
เดี๋ยวเราไปนั่งนู่นเลยโต๊ะมีโต๊ะ
ไปกินผมไปกินญี่ปุ่นบ่
ไป
อ่าบัตรทูนไปกินน้ำบัตรทูน
นี่เลยครับ มีเต็นท์ให้เรียบร้อย นี่แหละครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่บ่าวโบ้อยากนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเมืองไทยมีแต่ให้นะครับ ถ้าเรามาแล้วนะครับ ประเทศไทยนะเป็นที่พึ่งนะครับ เป็นที่พึ่งนะครับ ผู้ตกทุกข์ได้ยากนะครับ เมื่อมาเยือนเมืองไทยแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ไม่อดไม่อยากแน่นอนนะครับ อ่า เราจะไปหาที่ว่างนั่งกันนะครับ ฝั่งนี้จะมีการยิงปืนนะครับ ฝั่งนี้จะมีการยิงปืน เดี๋ยวเรารอชมการ ยิงปืนกันนะครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี บาออมไม่มีทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ตอบพักห้ามด้วยครับวันนี้มางาน เสริมพระเกียรติพระชนมพรรษานะครับผมของพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ
อ่า
วันนี้ก็นี่ครับ
โอ้ นี่พี่น้องเลยนะครับทีมงานนะครับ
ลองท้องนะครับผม
เข้าพระราชทานเนาะ
เขาพระราชทานนี่มีบุญเนี่ยมาได้กินเนี่ย
ทีมงาน ฝั่งนี้เขาจะมีการ
อะไรยังเนี่ย
รอชมยิงปืน โอ้ ได้อะไรมาบ้างเนี่ย อันนี้เป็นอย่างนี้ทอดมัน
อันนี้ทอดมัน
โอ้ อันนี้เป็น
นี่อ่า หลายอย่างครับผมนะ
อันนี้บาออฟได้กินยังบ้าง
อันนี้อาหารอีสานเนี่ย
มีก๋วยเตี๋ยว มีข้าวเหนียว
ก๋วยเตี๋ยวครับผมนะที่อ้อมได้มากครับอันนี้มียังนี่
อาหารอีสานนี่ส้มตำ
แม่นบ่ส้มตำหรือตำไทย
นี่เลยครับนะครับ
ตำไทยเลยตำ
ตำไทยเนาะโอ้
ไก่มากมายหลายอย่าง
หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
มากมายหลายอย่างนะอันนี้ก็จะเป็นทอดมัน
อืม ขออนุญาตชิมเด้อ
ไก่
เยอะมากๆครับผมนะ
ไก่ไก่สองไม้แล้วพี่น้องแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะที่จริงนะ
อืมรสชาติ
เอา
แต่การ
ลืมเอาสอดมา
ที่จริงนั้นบาโบ
อืม
ที่จริงอะมีมีหลายอย่างนะ
มีหลายอย่าง
แต่ว่าบ่มี บ่มีมือถือแล้ว
โอ
โดนมื้อแล้ว
โลภมากกว่านั้นเถอะ
แมน บ่อยาก แมนโลกมาก
อันนี้บะ
เดี๋ยวเขา
โดนมือแล้ว
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งบรรยากาศตอนแจกนะว่าเป็นยังไงแหม
เอาบ่ได้อาจารย์เลยเขาให้อ่ามาเอาเนาะ
อันนี้มันยังบอตอมเนี่ย อันนี้มันยังเนี่ย
เป็น ตำไทยเนาะแล้วก็
หลายอย่างที่จริงอัน
อีหยังว่าเขินวะ
หลายเมนูมากๆนะ
ลูกชิ้นตัว
บ่บ่แม่นอีหยัง
หลายเมนูมากๆนะ
ลืมแล้ว
แต่ว่ามัน
แต่ว่าอยากเข้าไปเบิ่งแหน่ว่ามีอีหยังแหน่
อ๋อหมูย่อหมูย่อ
ถือแล้วนะ
บางคนแบบแจกอีหยังแหน่นะอยากเข้าไปเบิ่งว่า เพิ่นเอาอีหยังมาแจกให้ประชาชนนะ ก็เลยเข้าไปเบิ่งนะ
เอาเอาเอาที่บ่าวตอมถามถามเจ้าแน่เนี่ยเจ้าเจ้ามาเนี่ยเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะในการมารับอาหารพระราชทาน
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกได้ป่ะ
แม่นลองลองเข้าไปเบิ่งว่า มันสิมีอาหารอีหยังแหน่มาแจกเนี่ยก็เป็นอาหารแบบ ก็ก็ธรรมดาดูแต่ว่าพิเศษนะ
ไปเอาน้ำได้บ่วะ นั่งเขากลับไปเอาน้ำได้บ่วะ
แต่ว่าพิเศษเป็นวันพิเศษเด้ก็คือพวกมีส้มตำมีก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็หลายอย่างเนาะ โดยเฉพาะกับพวกน้ำหลายอย่างเลยพวกน้ำ
บ่าวตอมหูบ่ตอนนี้มีเอ่อคนเกือบทั่วโลกอิจฉาบ่าวตอมเด้
เขาสิยิงไหน
บ่ฮู้ปานใดเด้
เพราะว่าอาหารพระราชทานนี่เป็นอาหารที่แบบเป็นมิ่งมงคลชีวิตเลยหลายคนก็อยากมีโอกาสมาแบบนี้ อยากถามบ่าวตอมเนี่ยว่าอีหยังโดนใจมากเพื่ออยากให้มากินอาหารพระราชทานแบบนี้
ครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากมาเบิ่งแบบว่าวิธี ต่างๆแบบที่สำคัญในไทยอะนะแบบ เฮาก็มาอยู่กับรุ่นนะนะ มาอยู่นานแล้วเนาะเฮาก็อยากมาเบิ่งพิธีต่างๆของประเทศไทยเนาะว่ามันมันแตกต่างกับบ้านเฮาเป็นจังไดแบบ การคือจังซี่เนี่ยเข้าแถวเนาะอืมก็เป็นระเบียบ
จังซี่เนี่ยเขาเนี่ยเรื่องเขาแถวเนี่ยบาวโบก็สังเกตเห็นยาวเกือบเป็นสองกิโลนะบ่าวต้อมเห็นเนี่ย
เออ
คือบ่ถอดใจ
โอ้บ่ถอดใจเด้ต้องแบบต้องไปให้สุดต้องแบบอยากฮู้แน่ว่าเออ เพิ่นแบบมาต่อแถวนี่แบบเพิ่นแบบมา รับอีหยังกันเนาะพวกอาหารอีหยังหั้นนะอืม
ก็ตามที่บาวโบได้เห็นนะการจัดระเบียบของคนไทยนะถึงที่เขาแถวยาวเพิ่นก็บริหารดีรวดเร็วเด้เพิ่นบ่ให้ประชาชนเพิ่นรอท่าโดนเด้ นะเพิ่นบ่ให้รอท่าแบบโอ้โหเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเด้แป๊บเดียวนะบ่ถึงสิบนาทีนะได้รับอาหารนี่ พี่น้องเอ้ยนะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึงนะกินอาหารอย่างแซ่บนัวแซ่บบ่แซ่บบ่เบา
แซ่บแซ่บ
ห่อไปฝากลูกฝากเมียอยู่บ่
บ่
ว่ากินผู้เดียวเลยบ่เอา
จำกัดบ่ได้บ่ได้จำกัดเพราะว่า ต้องต่อแถวยาวเขาไปรับ
สองโตเลยว่าว่าได้กินเอา
ได้แค่สองอย่างเพราะว่ามันหลายแฮงเด้รับบ่ไหว
บ่
กับข้าวกับเพิ่นน่ะเพิ่นแจกหลายแฮงนะ
มันอะไรกินอยู่แล้วเอาไว้ก่อน
กินให้อิ่มกินให้แซ่บเด้อมา
เอาไว้ก่อนต่อคิวแล้วเลยด่วนแล้ว